สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟัง รู้สึกเหมือนกันไหมคะว่าโลกทุกวันนี้มันหมุนเร็วมากๆเลย โดยเฉพาะเรื่องงานเรื่องเศรษฐกิจ วันนี้เราเลยอยากจะมาชวนคุยเจาะลึกเรื่องนี้กันค่ะ โดยดูข้อมูลจากหลาย ๆ ที่เลย ทั้งงานวิจัยเรื่อง Gig Economy หรือการทำงานอิสระ แล้วก็เรื่อง เอ ไอ ที่กำลังมาแรงมาก ๆ แล้วก็ดูภาพรวมเศรษฐกิจไทยจากรายงานของธนาคารโลกด้วยนะคะ รวมถึงคำแนะนำเรื่องการเงินส่วนบุคคล เราจะลองมาปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมดนี้ดู ว่ามันเชื่อมโยงกันยังไง แล้วมันกระทบกับชีวิตคนไทยอย่างเราๆยังไงบ้างนะคะ
ครับ เป็นประเด็นที่ใหญ่แต่ก็น่าสนใจมากนะครับเอ่อว่าเราพร้อมแค่ไหนกับการเปลี่ยนแปลงที่มันถาโถมเข้ามา ทั้งโอกาสทั้งความเสี่ยงเลย
ค่ะ งั้นเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยไหมคะ Gig Economy
ได้เลยครับ
การทำงานแบบอิสระรับจ้างเป็นจ็อบๆผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ เนี่ย เหมือนกำลังบูมมากเลยนะคะ ทั้งในไทยแล้วก็ทั่วโลกเลย เห็นมีข้อมูลบอกว่ามูลค่าตลาดทั่วโลกนี่สูงมากๆเลยนะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม นี่แบบหลายแสนล้านดอลลาร์เลย ยิ่งช่วงโควิดนี่เหมือนยิ่งเร่งเข้าไปใหญ่
สูงๆ ไม่อยากผูกมัดแบบเดิมๆแล้ว
อืม ค่ะ มีผลสำรวจยืนยัน
ด้วยใช่ไหมคะ ครับ ของ พี ดับเบิลยู ซี ก็ชี้เรื่องนี้ชัดเจน แล้วก็ยังมีงานวิจัยที่เขาแยกให้เห็นภาพชัดขึ้นอีกนะครับ ว่ามีทั้งแบบ digital gig ที่ทำออนไลน์ล้วนๆ พวกฟรีแลนซ์ต่างๆ กับอีกแบบคือ physical gig ที่ต้องใช้แรงงานจริงๆ เช่นเอ่อพนักงานส่งอาหารหรือคนขับรถผ่านแอปอะไรพวกนี้ครับ
ฟังดูข้อดีก็เยอะนะคะ เปิดโอกาสให้คนทำงานได้หลากหลายขึ้นมาก ๆ เลย โดยเฉพาะคนที่ไม่สะดวกทำงานประจำเต็มเวลา
ใช่ครับ มันเพิ่มโอกาส เพิ่มความยืดหยุ่น แล้วก็ได้พัฒนาทักษะใหม่ ๆ ด้วย
เหมือนเป็นทางเลือกที่ดีเลยนะคะสำหรับคนที่อยากได้รายได้เสริม หรืออยากจัดเวลาเอง
ครับ แต่มันก็มีอีกด้านหนึ่งเหมือนกันนะครับ ที่เป็นความท้าทายใหญ่เลย
ยังไงคะ
ก็คือเรื่องความไม่มั่นคงของรายได้ไงครับ เดือนนี้อาจจะได้เยอะ เดือนหน้าอาจจะน้อย แล้วก็เรื่องสวัสดิการต่างๆ ที่พนักงานประจำเขามีกัน อันนี้คือไม่มีเลย อำนาจต่อรองกับแพลตฟอร์มก็น้อยกว่า แล้วก็ที่สำคัญคือกฎหมายบ้านเราเหมือนจะยังตามไม่ทันการเปลี่ยนแปลงตรงนี้เท่าไหร่
อือหือ ประเด็นเรื่องหลักประกันสังคมนี้น่าคิดเลยนะคะ แล้วก็เรื่องคุณภาพบริการด้วย
ครับ เป็นเรื่องที่หลายฝ่ายก็กังวลอยู่
อืม ความไม่มั่นคงนี่ก็น่าคิดนะคะว่า เอ๊ะ หรือมันเป็นราคาที่ต้องจ่ายแลกกับอิสระ หรือมันเป็นปัญหาใหญ่กว่านั้น แต่เอาละค่ะ พักเรื่อง Gig Worker ไว้ตรงนี้ก่อน มาดูอีกเรื่องที่เกี่ยวข้องกันมาก ๆ ก็คือ เอ ไอ เทคโนโลยีที่ขับเคลื่อนหลาย ๆ อย่างนี่แหละค่ะ
ครับ เอ ไอ นี่ก็เอ่อทั้งสร้างทั้งทำลายงานเลยนะครับ
ทำลายงาน ฟังดูน่ากลัวนิด ๆ นะคะ
ครับ คือมีข้อมูลจาก Manpower เขาบอกว่างานบางอย่างที่มันซ้ำๆ หรือจัดการข้อมูลพื้นฐานเนี่ย เอ ไอ เริ่มเข้ามาแทนที่ได้แล้ว อย่างพวก call center บางส่วน งานบัญชีง่ายๆ หรือแม้แต่พิสูจน์อักษรเบื้องต้นอะไรแบบนี้ครับ
โห
แต่ว่าในขณะเดียวกันมันก็สร้างงานใหม่ๆ ขึ้นมาเพียบเลยนะครับ ที่เมื่อก่อนไม่มี
อ๋อ เช่นอะไรบ้างคะ
ก็พวกตำแหน่งอย่าง Data Scientist Machine Learning Engineer หรือแม้แต่ เอ ไอ Trainer คนที่คอยสอน เอ ไอ อะนะครับ
อืม ค่ะค่ะ
ประเด็นคืองานใหม่ๆ พวกนี้มันต้องการทักษะที่เอ่อลึกแล้วก็ต่างจากเดิมมากๆเลย ไม่ใช่แค่เรียนรู้โปรแกรมใหม่นะ แต่มันต้องเปลี่ยนวิธีคิด วิธีแก้ปัญหาเลย นี่คือโจทย์ใหญ่ของแรงงานไทยเลยครับ ต้องปรับตัว ต้องเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ซึ่งมันก็ตรงกับที่ธนาคารโลกเขาเน้นย้ำมาตลอด ว่าไทยต้องการแรงงานทักษะสูงมากๆ เพื่อจะขับเคลื่อนนวัตกรรม แล้วก็ยกระดับเศรษฐกิจให้ได้
พอพูดถึงเศรษฐกิจไทยแล้ว ภาพรวมตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ ถ้าเชื่อมกับเรื่องกิก เรื่อง เอ ไอ ที่เราคุยกันมา
เอ่อรายงานล่าสุดของธนาคารโลก เขามองว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้ฟื้นตัวแต่ช้ากว่าที่คาดไว้นะครับ
อ้าวเหรอคะ เพราะอะไรคะ
คือมันมีปัจจัยบวกจากการลงทุนภาครัฐที่กลับมาเร่งขึ้น การส่งออกบางอย่างก็ดีขึ้นนะครับ พวกอิเล็กทรอนิกส์ แต่ว่าการบริโภคในประเทศมันยังซึมๆอยู่กำลังซื้อคนยังไม่กลับมาเต็มที่ แล้วก็เอ่อปัญหาหนี้ครัวเรือนที่สูงปรี๊ดเนี่ยก็ยังกดดันอยู่ครับ
แล้วระยะยาวล่ะคะ มีอะไรน่าห่วงไหม
ตรงนี้แหละครับที่น่ากังวลกว่า ธนาคารโลกเขาชี้ไปที่ปัญหาเชิงโครงสร้างเลยครับ ที่มันหยั่งรากลึกมานาน ทั้งเรื่องสังคมสูงวัยกำลังแรงงานลดลง ภาระการคลังเพิ่มขึ้น แล้วก็เรื่อง productivity หรือ productivity ที่ยังต่ำ โดยเฉพาะในกลุ่ม เอส เอ็ม อี ที่เป็นหัวใจของเศรษฐกิจเราเลยนะ แต่ว่ายังขาดการลงทุนเรื่องนวัตกรรม เรื่องเทคโนโลยีกันอยู่เยอะ แล้วก็เรื่องทักษะแรงงานที่ไม่ตรงกับที่ตลาดต้องการในอนาคตอีก ถ้าเราไม่แก้ปัญหาโครงสร้างพวกนี้จริง ๆ จังๆเนี่ย เป้าหมายที่เราอยากเป็นประเทศรายได้สูง ก็อาจจะไกลออกไปเรื่อยๆครับ
โห ฟังดูแล้วทุกเรื่องโยงกันหมดเลยนะคะ ทั้ง Gig Economy เอ ไอ เศรษฐกิจภาพรวม แล้วทีนี้ในระดับบุคคลอย่างเราๆท่านๆ เนี่ย ควรจะรับมือกับอนาคตที่ไม่แน่นอนแบบนี้ยังไงดีคะ
อันนี้สำคัญมากครับ พอโลกมันผันผวนแบบนี้ การวางแผนการเงินส่วนบุคคลนี่ไม่ใช่แค่ทางเลือกแล้วนะครับ แต่เป็นเรื่องจำเป็นเลย มีคำแนะนำดีๆ จากผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินอยู่ครับ เขาบอกว่าเริ่มจากการตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนก่อนเลย ต้องวัดผลได้ด้วยที่เรียกว่า smart goals นะครับ แล้วก็ต้องมีวินัยในการออมสม่ำเสมอ แม้จะเริ่มน้อยๆ ก็ตาม แล้วก็ศึกษาเรื่องการลงทุนพื้นฐานให้เหมาะกับความเสี่ยงที่เรารับได้ จัดการความเสี่ยงด้วยประกันต่างๆ แล้วก็เอ่อวางแผนภาษีด้วยครับ อันนี้ก็ช่วยได้เยอะ
ซึ่งมันก็กลับมาที่เรื่องที่เราคุยกันเลยนะคะทำงานกิกอาจจะอิสระ แต่ก็ต้องพึ่งตัวเองทางการเงินมากขึ้นเยอะ ส่วน เอ ไอ ก็เหมือนบีบให้เราต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตเลย เตรียมพร้อมตลอดเวลา
ถูกต้องเลยครับ แล้วในระดับนโยบายภาครัฐเองก็ท้าทายไม่แพ้กันเลย ต้องหาจุดสมดุลให้เจอครับ ระหว่างการส่งเสริมนวัตกรรม กับการคุ้มครองแรงงานในระบบเศรษฐกิจใหม่ๆ แบบนี้ ต้องสนับสนุนให้ เอส เอ็ม อี เข้าถึงเทคโนโลยี แหล่งทุน แล้วก็ต้องเร่งพัฒนาทักษะคนให้ทันโลก อย่างที่ธนาคารโลกแนะนำ มีงานวิจัยที่เขาเสนอทางเลือกเชิงนโยบายไว้ สี่ห้า แบบเลยนะครับ ตั้งแต่รัฐคุมเข้ม ไปจนถึงปล่อยตลาดเสรีแต่มีตัวช่วย หรือเน้นส่งเสริมเต็มที่เลย ซึ่งมันก็ต้องดูว่าแบบไหนเหมาะกับบริบทไทยที่สุด
สรุปก็คือทั้ง Gig Economy เอ ไอ เศรษฐกิจ การเงินส่วนตัวทุกอย่างมันเกี่ยวกันหมดเลยนะคะ แยกกันไม่ออกเลยจริง
ใช่ครับ การเปลี่ยนแปลงจุดหนึ่งมันส่งผลไปถึงจุดอื่น ๆ หมดเลย
ๆ งั้นสุดท้ายนี้มีอะไรอยากจะฝากให้คุณผู้ฟังได้ลองคิดต่อไหมคะ
ครับ ผมว่าคำถามสำคัญที่เราอาจจะต้องกลับไปคิดกันก็คือ ในบริบทของประเทศไทยที่กำลังเปลี่ยนไปเนี่ย ทักษะหรืออาจจะเป็นทัศนคติแบบไหนกันแน่ ที่จะมีค่ามากที่สุด ที่จะช่วยให้เราเอ่อผ่านอนาคตของการทำงานและการเงินที่ผันผวนนี้ไปได้ จะเป็นความสามารถในการปรับตัวที่รวดเร็ว หรือจะเป็นความรู้เรื่องเทคโนโลยี หรือวินัยทางการเงินที่เข้มแข็ง หรือจริง ๆ แล้ว อาจจะเป็นอย่างอื่นที่เรายังนึกไม่ถึงกันในวันนี้ก็ได้นะครับ